ต้องคิดว่าถ้าโยมมาใส่บาตร ก็
ใช่
โยมก็อันตราย กับพระเดินออกไปโยมยังได้กำลังใจรายทาง
ใช่ อันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเขาต้องการให้ ผู้คนในพื้นที่เสียกำลังใจอยู่แล้ว
อ๋อ
คราวนี้ถ้าเกิดพระเองก็ทุกคนหมายถึงทั้งพระทั้งโยมทุกคนก็ก็ร่วมกันว่าอ้าวงั้นก็เปลี่ยนวิถีชีวิตไปแล้วกันไม่ต้องบิณฑบาตละ
ค่ะ งั้นก็ปิดวัดย้ายกันเลยทั้งคนทั้งพระค่ะ
ใช่ครับใช่มันมีผลต่อในแง่ความรู้สึกและก็กำลังใจนั้น
ต้องสู้ต่อ
ใช่ครับตอนนี้ทุกคนในส่วนพระท่านก็บิณฑบาตเป็นปกติโยมก็ใส่บาตรกันปกติเหตุที่มีเกิดเกิดบ้างก็ก็ถือว่าเป็นเป็นธรรมดาของโลกไปแต่เราก็เขาเรียกอะไรว่าในส่วนพระในพื้นที่เองก็ไม่ได้ทำให้ส่วนไหนลำบากนะก็คือตกลงพูดคุยกันในส่วนของทหารที่ดูแลความปลอดภัยเขาก็ทำไปตามปกติ
เวลาที่ท่านไปมีความรู้สึกวิตกบ้างไหมคะเวลาที่ต้องลงไปภาคใต้ออกไปบิณฑบาตด้วยใช่ไหมคะ
ในในส่วนตอนช่วงอบรมเนี่ยจะไม่ได้บิณฑบาตเพราะว่าจะจัดกิจกรรมที่วัดแล้วก็มีมีกิจกรรมตลอดคือใส่บิณฑบาตก็บิณฑบาตในวัดคือให้โยมที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ยใส่
ได้ใส่บาตร
ใช่ครับคือถามว่าในแง่ความกังวลเนี่ย มีไหมช่วงแรกๆที่ลงไปเนี่ยเนื่องจากภาพที่ปรากฏทางสื่อมวลชนหรืออะไรก็จะค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเวลารถ ผ่านรางรถไฟหรืออะไรที่มันมีความสะเทือนผิดปกตินะครับพระบางรูปก็ใจหายแวบก็มีเหมือนกันพระก็นึกถึงพระบ้างนะทีนี้
<laughs> ถึงจะไม่ได้ห้อยพระ
ก็พระก็อาศัยนึกถึงพระพุทธคุณแทนนะครับคือก็มีอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก็จะมีจะมีหลายรูปก็จะมีบ้างแต่ว่าเนื่องจาก
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเรารู้ว่าเราลงมาทำอะไรแล้วก็ในแง่พูดเอาง่ายๆจริงๆในในแง่ตายเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็ตายทั้งนั้นแหละฉะนั้นก็ในในส่วนของอย่างเงี้ยถ้าเราคิดได้ว่าว่าสุดท้ายชีวิตก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเราสุดท้ายมันตายแน่ๆแหละไม่ว่าตายตรงไหนด้วยเหตุใดแต่ว่าในส่วนนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะมาทำหน้าที่เพราะถ้าเกิดพระในส่วนกลางไม่ได้ลงไปเลยเนี่ยในส่วน พื้นที่เขาจะเคว้งคว้างแล้วก็ต้องเล่าให้คุณอันฟังต่อนิดนึงว่าโครงการเนี่ยเขาเรียกอะไรครับคือได้รับรับผลตอบรับดีมากคือโยมเนี่ยหลายท่านเนี่ยมีกำลังใจ มากๆยายหลายท่านเวลาประกอบกิจกรรมแล้วโอ้โหหัวเราะจนน้ำหมากกระเด็นเลยมันมีความสุขโยมบางท่านบอกว่าไม่ได้หัวเราะมาหลายหลายปีมาก
เศร้า
ใช่ครับมันบางคนเนี่ยขออภัยเขาสูญเสียลูกบางบางคนสองคนเลยนะเสียลูกทั้งสองคนด้วยเหตุการณ์อย่างนี้
ครอบครัว พระอาจารย์บวชมาตั้งแต่เป็นเณรเลยใช่ไหมคะเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดแต่เป็นคนอุตรดิตถ์โดยเติบโต คือคือเป็นบวชเณรเนี่ยบวชที่วัดสะเกศตอนอายุสิบเอ็ดย่างสิบสองแต่ต้องเล่านิดนึงว่าจริงๆที่บวชเนี่ยก็เพราะว่าบังเอิญช่วงเจ็ดขวบย่างแปดขวบเนี่ยโยมแม่ชวนบวชที่วัดปรินายกบวชเณรพระฤดูร้อน
ค่ะ เรียนประถมที่โรงเรียนวัดปรินายก
ที่โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์อาตมาเนี่ยเรียนโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์แต่ว่าโยมแม่ชวนบวชเณรพระฤดูร้อนที่วัดปรินายกตรงผ่านฟ้านี่เอง
อ๋อเรียนอยู่วัดมังกุฎ ค่ะ ค่ะ
ก็พอบวชแล้ว เทอมแรกก็ติดใจหลังจากนั้น ก็บวชทุกปี
อะไรทำให้การบวชเณรติดใจได้คะ
อาจจะสองส่วนฮอน ส่วนสำคัญหลักๆเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ทุกกิจกรรมในภาวะเป็นเณรเนี่ยเรารู้ว่าบวชศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยบุญกุศลถึงโยมพ่อโยมแม่อันนี้คือส่วนแรก
คือคือตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กคิดอย่างนั้น
ใช่ครับใช่แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของสมาธิที่ได้ความรู้ที่ได้จากการบวชเนี่ยมันทำให้ในแง่ของ
อ่า
คุณภาพใจดีขึ้น ซึ่งซึ่งเราก็มีรู้สึกว่ามันมันสงบมันดีเป็นบุญเป็นกุศลฉะนั้นพอพอคราวหน้าเนี่ยก็แม่ไม่ต้องชวนละก็ขอก็ขอ
บวชทุกปี
บวชทุกปีไม่มีโอกาสเล่นสงกรานต์เลยครับก็บวชเณรพอเมษาปุ๊บก็บวชเณรพระฤดูร้อนตลอดแล้วพอจบป
เวลาฤดูร้อน <laughs>
หก ก็เลยบวชยาวที่วัดสะเกศนี้
ค่ะ ทำไมถึงไม่คิดจะเรียนในทางสายสามัญทั่วไป ทำไมถึงคิดว่าจะเรียนในร่มกาสาวพัสตร์คะ
ในแง่เด็กเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็คือรู้ว่าอยากบวชแล้วก็ก็บวชคราวนี้ในแง่เรียนเนี่ยบังเอิญหลวงพ่อสมเด็จเนี่ยท่าน ท่านเน้นให้ไปส่งไปเรียนบาลีที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ตอนอายุสิบเอ็ดค่ะ
อายุสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นก็ตอนนั้นผู้ใหญ่ให้เรียนอะไรก็เรียน
เอ่อ เป็นอย่างที่คิดไว้ไหมคะ พอเข้าสู่ เอ่อ เพศบรรพชิตอย่างจริงๆจังๆแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งการเรียนการใช้ชีวิตสนุกสนานหรือว่าลำบาก
โดยการฝึกตนเนี่ยไปอยู่ที่อุตรดิตถ์วัดคลองโพเนี่ยได้ฝึกตัวเองมากแม้แต่ไฟนะครับต้องประหยัดขนาดว่าหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่านให้นโยบายว่าเวลาท่องหนังสือเนี่ยไม่ควรจะท่องห้องตัวเองเพราะว่า
มารวมกัน
ใช่ก่อนก็
ใช้ไฟดวงเดียว
ใช้ไฟบนที่ลานวัดเป็นถนนทุกรูปก็จะไปท่องเหมือนกับท่องแข่งกันอันนี้ก็เลยทำให้หนึ่งประหยัดไฟสองได้บรรยากาศพอเราฟังอ่ะคนนี้รูปนี้ท่องถึงตรงโน้นใช่ไหมอ่าเราก็ต้องพยายามท่องให้ได้อย่างนั้นก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยมันส่งเสริมการศึกษาซึ่งซึ่งสมัยนั้นเนี่ยถ้าถ้าอยู่กรุงเทพก็คงไม่สามารถเรียนบาลีได้ขนาดนี้
ค่ะ เป็นสำนักที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการมีคนมาสอบ ในการมีพระมาสอบ
ใช่ครับ ในสมัยนั้นเนี่ยร้อยละของการสอบได้ของวัดคลองโพเนี่ยสถิติเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
วัดอะไรนะคะ
วัดคลองโพ
วัดคลองโพ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ครับแล้วก็
เป็นสำนักเรียนบาลี
เป็นสำนักเรียนบาลีแล้วก็หลวงพ่อเจ้าวาดรวมทั้งอาจารย์ใหญ่เนี่ยท่านมีวิธีการฝึกสามเณรพระดีมากคือนอกจากเรียนแล้วเนี่ยท่านจะใช้วิธีให้พี่สอนน้องเช่นพอขึ้นมาถึงประโยคสี่ปั๊บเนี่ยต้องสามารถสอนได้เรียนได้ประโยคสี่ปั๊บต้องสามารถสอนสอนผู้ที่เรียนน้อยกว่าได้แล้วก็มีนโยบายว่าทุกวันพระ พระเณรเนี่ยในวัดคลองโพที่ได้ประโยคสามขึ้นไปต้องออกไปทำหน้าที่เผยแผ่ ถ้าเป็นเณรก็ไปเป็นพิธีกร ถ้าเป็นพระก็ไปเทศตามอำเภอต่างๆ ทุกวันพระ
ไปตามวัด เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไปตามโรงเรียน
ไปตามวัดก่อนไปเริ่มไปเริ่มตามวัดก่อน
ไปตามวัดก่อน
วันพระ
เทศให้ใครฟังคะ
เทศให้ญาติโยม คือเนื่องจากต่างจังหวัดเนี่ยวันพระเขาจะเข้าวัดอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ไปเทศอาตมาเป็นเณรก็สมัยนั้นก็เคยเทศอยู่ครั้งสองครั้ง
ค่ะ แต่ส่งจากวัดคลองโพไป
ใช่ก่อน
<laughs> ไม่ใช่หลวงตาที่วัดเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงตาที่วัดนั้นๆ
อ่า เป็นพระนักศึกษาเนี่ยไปเทศ
ใช่ก่อนเป็นพระที่เรียนบาลีเป็นมหาเป็นอะไรเนี้ยไปไปทำหน้าที่
ค่ะ
ให้ให้ญาติโยมรู้ว่าอ่าเนี่ยพระที่ท่านเรียนเรียนหนังสือท่านก็
มีความรู้นะค่ะ
มาเอาใช่ก่อนเอาธรรมะของพระเจ้ามาสอน
ค่ะ
ใช่
แล้วพระอาจารย์เทศครั้งแรกที่ไหนคะ
จำวัดไม่ได้แล้วแล้วก็
เป็นยังไงคะ มั่นใจในตัวเอง
<laughs> คือถ้าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็คือในส่วนของอาตมาเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยอาจจะอาจจะมีความรู้สึกไม่ไม่คุ้นหรือไม่ชินกับการเทศ เพราะเวลาเทศเนี่ยมันจะมีขนบที่ต้องขึ้นต้นว่าณบัดนี้อาตมาภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำเสียงใหญ่ๆซึ่งอาตมาสมัยนั้นเป็นเณรเนี่ยเสียงก็จะ
ค่ะ ทำไม่ได้
คือมันไม่ถนัดเนาะ
ทำไม่ได้หรือว่ารับไม่ได้
<laughs> คือก็ไม่ถึงกับรับไม่ได้ฮอนทำได้แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องทำเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสาระเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องที่ฟังไม่ใช่เหรอไม่ใช่เสียงที่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็มีความรู้สึกนิดนึงว่าทำไมจะต้องมาณบัดนี้อาตมาภาพอย่างนี้อย่างนั้นคือ
และในคอร์สที่สอนไม่มีสอนเหรอคะว่าต้องเสียงแบบไหนยังไงคะ
อ๋อไม่มีครับคือในส่วนเรียนบาลีก็จะเน้นบาลีไปโดยเฉพาะแต่ว่าคราวนี้เนื่องจากพอพอเทศไปแล้วเนี่ยพอมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เนี่ยก็เลยคล้ายๆว่าพยายามจะเลี่ยงนิดหน่อยเรื่องของการเทศก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยออกไปเทศเท่าไหร่แต่ว่าก็จะเน้นไปกับการสอนแทนสอนบาลีสอนนักเรียนโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ชอบสอนหนังสือ
สอนหนังสือมากกว่ามากกว่าเทศ
ก่อนที่จะบวชท่าน ท่านได้ไปศึกษาหรือว่าได้ไป เอ่อ ปฏิบัติแนวไหนคะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่โยมได้ยินมา
อ๋อ เจริญพรจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยที่ที่ทำให้ จากเดิมไม่ค่อยชอบเรื่องการ
เทศ
การเทศการบรรยายการอะไรเงี้ยก็ก็มาเปลี่ยนเอาช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บังเอิญตอนนั้นเนี่ย เข้ามาอยู่วัดสะเกษแล้วแล้วก็มีโอกาสเนื่องจากที่วัดญาณเวศกวัน ที่พุทธมณฑลใกล้ๆพุทธมณฑลนะครับเขามีวัดของอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์สมัยนั้นท่านสมณศักดิ์ที่พระธรรมปิฎกท่านท่านก็มี โยมลูกหลานโยมที่วัดเนี่ยบวชเณรพระฤดูร้อนคราวนี้ทาง ทางท่านอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์เนี่ยท่านก็อยากให้มีสามเณรเนี่ยไปช่วยดูแลเป็นเณรพี่เลี้ยง
อ๋อ
ก็เลยประสานมาทาง
เลยขอตัวเณรจากวัดสะเกศ
ใช่ครับประสานมาทางโยมพ่อเนื่องจากโยมพ่ออาตมาเนี่ยบังเอิญเคยทำงานรับใช้ในส่วนของอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์และหลวงพ่อสมเด็จ
ค่ะ
ที่มหาจุฬา
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีความคุ้นเคยก็เลย ทราบว่ามีอาตมากับพี่พี่ชายที่บวชเณรอยู่ด้วยกันนะครับก็ไป ชวนไปช่วยดูแลสามเณรก็พอไปดูแลแล้วเนี่ยคือก็ตัวเองก็ได้ไปด้วยคือในขณะที่ที่วัดญาณเวศกวันเนี่ยอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ท่านจะมีธรรมเนียมว่าหลังจากที่ฉันภัตตาหารของญาติโยมแล้วโยมดูแลพระด้วยมิสทานแล้วเนี่ยพระจะต้องให้ธรรมทานกับโยม ก็ตัวท่านเองจะกล่าวธรรมกถาทุกครั้งหลังจากที่ฉันเพลคราวนี้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อาการอาพาธของท่านเริ่มเริ่มเป็นมาก
ค่ะ
จนท่านก็เลย งด
สุขภาพ
งดงดงดการบรรยายเองก็ให้พระเณรบรรยายคราวนี้วันหนึ่งคิวมันก็มาถึงอาตมาก็เลยเป็นจุด
สลับบรรยาย <laughs> ท่านไปอยู่เป็นปีเลยเหรอคะช่วงนั้น
ใช่ครับก็ขอหลวงพ่อสมเด็จขอหลวงพ่อสมเด็จคือเดิมอะไปอยู่แค่เดือนเดียวช่วงเณรภาคฤดูร้อนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าประทับใจในหนึ่งในแง่การได้ฟังธรรมจากอาจารย์เจ้าคุณพรหมสองก็คือบรรยากาศที่นั่นเนี่ยสัปปายะร่มรื่นสามคือหนังสือเยอะมากครับตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ไปดูแลฮะ ค่ะ เหมือนเข้าถ้ำฝึกฝนวิชาเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับเป็นคือสมชื่อวัดครับชื่อวัดญาณเวศกวันเนี่ยแปลว่าวัดป่าสำหรับผู้แสวงหาความรู้
ค่ะ
ซึ่งความรู้คือญาณตัวนี้ก็ได้ทั้งความรู้ในแง่เชิงปริยัติเล่าเรียนไปจนถึงญาณสูงสุดคืออาสวัคยญาณสิ้นกิเลส
ค่ะ
ซึ่งในส่วนอาตมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าในแง่หนังสือตรงนั้นนะโอ้โหมันเยอะมากครับ
เพิ่งมาจากอุตรดิตถ์เลย
ใช่ครับ
<laughs> ไปเจอป่าหนังสือ
ใช่ครับก็เลยก็เลยขอหลวงพ่อสมเด็จว่าขออนุญาตไปไปไปจำพรรษาอยู่ที่โน่นก็เลยไปอยู่ที่โน่นเนี่ยหนึ่งปีเก้าเดือนได้ซึ่งซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจากเดิมเนี่ยอ่านแต่ภาษาบาลีอย่างเดียวงานวิชาการอย่างอื่นเนี่ยได้อ่านน้อยมากตอนนั้นก็ได้อ่านเยอะได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาในทิเบตได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับคนที่มีอุดมการณ์สำคัญสำคัญในเมืองไทยอาจารย์โกมลคีมทองอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเปิดโลกทัศน์
ใช่ครับเปิดโลกทัศน์มากๆนะตอนนั้นคือมีความรู้สึกเหมือนกับ
นะคะ นั่งอ่านหนังสือค่ะ
ใช่ครับว่าโอ้โลกไปไกลถึงขนาดนี้เหรอเนี่ยคือเราเราเคยแต่ท่องหนังสือเรียนหนังสือแล้วก็อยู่แต่ในแวดวงที่เรียนบาลีเน้นบาลีพอไปถึงตอนนั้น
โลกทั้งโลกนี่อยู่ในหนังสือในห้องสมุดได้เลยนะ
ใช่ครับก็เป็นโลกเป็นโลกที่ชวนให้เชื่อมกับโลกจริงๆ
หนังสือเล่มไหนที่เกิดแรงบันดาลใจอย่างมากในในในตัวพระอาจารย์คะ
ในแง่เป็นเชิงวิชาการเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเรื่องพุทธธรรมนั่นแหละครับที่ที่เป็นงานนิพนธ์สำคัญของอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ที่ที่ท่านดึงเอาประเด็นสำคัญจากพระไตรปิฎกมาแล้วเรียบเรียงให้ตอบคำถามว่าชีวิตคืออะไรชีวิตควรจะดำเนินไปอย่างไร ชัดเจนแล้วก็ได้สาระสำคัญแต่คราวนี้นอกจากหนังสือเล่มพุทธธรรมแล้วเนี่ยหนังสือเล่มอื่นของอาจารย์เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์เนี่ยอาตมาอ่านแล้วก็มีรู้สึกว่า ได้ทุกอย่างตั้งแต่สารบัญเนี่ยท่านจะเรียบเรียงความคิดเราจะเห็นวิธีวางประเด็นวิธีแตกประเด็นวิธีสรุปประเด็นของท่านคืออ่านแล้วมันไม่ได้แต่เนื้อหามันได้วิธีคิดด้วยวิธีมองแบบ holistic view ทำยังไงเนี่ยคือท่านแสดงให้เห็นแสดงให้เห็นการเชื่อมโยงพุทธศาสนามาจากหนังสือเล่มต่างๆเช่นพุทธศาสนาในฐานะรากฐานวิทยาศาสตร์นิติศาสตร์แนวพุทธอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ทำให้เห็นว่าต้องเป็นนักศึกษาด้วยต้องรู้ต้องอ่านเยอะ
ใช่ครับคือเรารู้พุทธธรรมแล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถประยุกต์พุทธธรรมนั้นมาตอบโจทย์ของคนในสังคมปัจจุบันได้เนี่ยก็จะมีความลำบากเพราะอย่าลืมว่า
ค่ะ
แน่ละเราบอกว่าธรรมะเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลแต่ว่าก่อนที่จะไปให้คนที่เขาอยู่ในปัจจุบันกาลนี้เห็นความสำคัญของธรรมะที่ไม่จำกัดกาลเนี่ยเราต้องมีสะพานเชื่อมซึ่งนั่นก็คือความรู้อย่างที่ที่ได้เล่าให้คุณอ่านฟังว่าเนี่ยหนังสือของท่านทั้งหมดเนี่ยพออ่านแล้วมันจะได้มุมแบบนี้ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจมากคือเล่าไว้เมื่อวัยสนธยาของอาจารย์ อาจารย์ประชาประสนอาจารย์ประชาประสนธรรมโมหรือประชาหุตานุวัฒน์อันนี้สัมภาษณ์หลวงพ่อพุทธทาส แล้วก็รวบรวมไว้ เป็นเป็นรู้สึกตอนท่านอายุแปดสิบได้ครับก็คือเป็นเป็นงานที่ สัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆแต่ว่ามารวมเล่มแล้วชื่อเล่าไว้เมื่อวัยสนธยาก็จะได้มุมมองความคิดว่าหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยซึ่งท่านเป็นพระหนุ่มสมัยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านก็ไปตั้งสวนโมกที่ภูมิเรียงเนี่ยท่านมีวิธีคิดยังไงและคนคนเดียวเนี่ยทำไมทำหนังสือพิมพ์รายสามเดือน ด้วยตัวเองคนเดียวหนังสือพุทธศาสนาเนี่ยทำไมเรียบเรียงงานที่มาชวนให้คนในสังคมสมัยนั้นซึ่งมีใจน้อมไปทางไสยศาสตร์ค่อนข้างเยอะหนังสือที่ท่านเขียนออกมาชื่อตามรอยพระอรหันต์เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มว่าท่านดึงเอาธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์จากในพระไตรปิฎกเนี่ยมาเรียบเรียงมานำเสนอ เราก็จะเห็นวิธีคิดวิธีทำของท่านในในเล่มนี้ครับเล่าไว้เมื่อวัยสนธยาก็เป็นเล่มที่ให้แรงบันดาลใจ